สวัสดีครับ พบกับช่อง Tree Garden เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะมาอัปเดตนะครับ ทศกัณฐ์นะครับบอนสีทศกัณฐ์ต้นเดิมนะครับ หลังจากที่ทดลองเลี้ยงมานะครับ ผมเปิดครั้งที่2นะครับเปิดถุงครั้งที่2นะครับเราจะมาดูกันว่าใบเนี่ย จะ มีการแตกใบกี่ใบนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็กด Subscribe นะครับกดไลค์และกดแชร์นะครับ เพื่อให้กำลังใจนะครับในช่อง Tree Garden นะครับผม สำหรับบอนสีต้นนี้นะครับมีนามว่าทศกัณฐ์นะครับเคยเปิดถุงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับประมาณ1สัปดาห์ที่แล้ว นะครับเขาก็แตกใบออกมา1ใบนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เอาลงใส่ไว้ในถุงอีกเหมือนเดิมนะครับดูซิว่าต้นนี้นะครับ จะมีการแตกใบอีกกี่ใบนะครับจะมีการเจริญเติบโตยังไง นะครับมาเปิดถุงกันเลยครับ บอนทศกัณฐ์นะครับเป็นบอนสีที่มีราคาแพงในตอนนี้นะครับคือต้นเล็กนี้จะแตะต้องเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะราคาแพงมากนะครับต้นบอนสีนะครับต้นเล็กๆนะครับขนาด1ใบนะครับจะอยู่ราคาที่ประมาณ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น2ใบก็จะประมาณ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทนะครับขึ้นอยู่ขนาดกับขนาดของใบนะครับ อันนี้เรามาเปิดถุงแล้วนะครับ เปิดดูกันอีกนะครับว่าโตไหมนะครับ ดูครับ โอ้ต้นนี้สวยมากครับ ตอนนี้นะครับต้นทศกัณฐ์นะครับบอนสีทศกัณฐ์ที่ผมได้เลี้ยงมาประมาณ2อาทิตย์นั้น จากที่มี2ใบนะครับก็ได้กลายมาเป็น3ใบนะครับแล้วก็อีก1หลอดนะครับซึ่งกำลังจะแตกนะครับ แล้วก็ใบนี้ก็จะมีใบที่ ใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะของบอนสีทศกัณฐ์นะครับที่เพื่อนๆนะครับได้ทราบกันอยู่แล้วว่าลดต้นเล็กนะครับก็จะมีลักษณะเป็น ใบนะครับ กระดูกโนนนะครับผมกระดูกโนนสีเขียวพื้นใบนี่จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ สะดือนะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงนะครับก้านนะครับตอนเด็กๆนั้นก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวอ่อนนะครับปะปนดำนะครับ นะครับต้นนี้สวยมากครับ มาอัปเดตให้ดูกันนะครับติดตามนะครับ ติดตามว่ามีการเจริญเติบโตไหมนะครับการใช้ดินการใช้ปุ๋ยอย่างไงนะครับให้ต้นบอนสีนั้นมีการเจริญเติบโตได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ อายุของบอนสีนั้นก็จะ ถ้าเจริญเติบโตได้ดีนะครับบอนสีนั้นก็จะให้สีแล้วก็กัดสีได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นใบที่3นะครับ ใบที่3นะครับ อันนี้เป็นใบที่2นะครับ ใบที่4นะครับใบที่4นี้ กำลังจะแทงยอดขึ้นมานะครับ ซึ่งผมว่าการใช้ดินนะครับสูตรนี้ ได้ผลเลยทีเดียวนะครับบวกกับการที่อบในถุงพลาสติกนะครับ การที่อบในถุงพลาสติกนั้นได้ผลเลยทีเดียวนะครับ สวยมากเลยครับ สะดือแดงสวยมากครับ ต้นนี้นะครับใช้เวลา2อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ที่ อบอยู่ในถุงพลาสติกนะครับหลังจากที่ได้ทดลองซื้อต้นเล็กมานะครับ สวยมากนะครับ สวยมากเลยนะครับ ใบนะครับจะมีลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ ชมใกล้ๆชมใกล้ๆกันเลยครับ สวยมากเลยครับบอนสีต้นนี้นะครับ สำหรับบอนสีทศกัณฐ์นะครับเป็นบอนสีนะครับในตับรามเกียรติ์นะครับเป็นบอนสียักษ์ทศกัณฐ์นะครับมีชื่อว่ายักษ์ทศกัณฐ์นะครับลักษณะเด่นของบอนสีต้นนี้นะครับ ในลักษณะเด่นของบอนสีต้นนี้นะครับในขณะที่ต้นเล็กนะครับก็จะมีลักษณะใบนะครับสีเขียวเข้มนะครับมีกระดูกนะครับนูน นะครับมีกระดูกนูนที่ใบนะครับสีเขียวเข้มเหมือนกันนะครับแต่สะดือนะครับจะมีลักษณะสีแดงนะครับ สะดือแดงนะครับผมแล้วก็ก้านใบจะมีลักษณะสีเขียวค่อนข้างไปทางสีน้ำตาลนะครับ ส่วนลักษณะของต้นใหญ่นั้นนะครับ บอนสีทศกัณฐ์นั้นจะกัดสีนะครับในช่วงระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือนนะครับจะเริ่มกัดสี นะครับต้นใหญ่นะครับจะมีสีสันที่สวยงามนะครับมีพื้นใบสีเขียวนะครับสลับกับ กัดสีออกเป็นสีขาวสลับกับสีชมพูอมแดงสีชมพูอมส้มนะครับแต่ว่าถ้า ต้นแก่จัดนะครับ ประมาณปีหรือ2ปีขึ้นไปนะครับ ลักษณะใบนะครับก็จะมีสีส้มนะครับ หรืออม ชมพูอมส้มนะครับ กัดด้วยสีขาวสวยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เด่นเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นนะครับนักบอนสีนะครับ นักสะสมบอนสีต่างๆ นักบอนสีนะครับ ก็ได้มีการ หามาสะสมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก่อนปีใหม่นะครับ ก็ จะหายากกันเลยทีเดียวนะครับ หายากกันเลยทีเดียว เพราะว่าบอนสีทศกัณฐ์นั้นเป็นบอนสีที่ทุกคนนะครับ นักสะสมกำลังตามหากันนะครับ แต่ เมื่อใครได้แล้วนะครับ ก็จะเก็บสะสมแล้วก็ ไม่ค่อยปล่อยกันนะครับ ต้นนี้นะครับอยู่ในกระถางประมาณ 5 นิ้วนะครับ 5-6 นิ้วนะครับ สวยครับทศกัณฐ์ต้นนี้นะครับ อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ ผมก็ได้แช่น้ำไว้เหมือนเดิมนะครับ โดยใส่น้ำแล้วก็ ถาดรองไว้นะครับ ซึ่งไม่ให้มันแห้งนะครับผม สวยกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับส่วนผสมดินนะครับที่ผมใช้นะครับในการปลูกบอนสีทศกัณฐ์ต้นนี้นะครับ ก็จะมีดินที่ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับเป็นดินก้ามปูนะครับผมเป็นดินก้ามปูที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ตามร้านต้นไม้นะครับ ดินก้ามปูที่มีส่วนผสมของดินด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ใบก้ามปูจะมีส่วนผสมของดินด้วยนะครับ จะทำให้มีแร่ธาตุหรือฮิวมัสนะครับในดินเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของต้น บอนสีของเรานะครับ อันที่2ก็จะเป็น มูลปุ๋ยคอกนะครับ มูลวัวหรือมูลวัวนะครับ ผสมเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดินนะครับ อันที่3ก็จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ซึ่งใส่ในปริมาณที่น้อย เพราะว่าต้นบอนสีของเรานั้นนะครับ ยังเจริญไม่เต็มที่นะครับ รากนั้นยังมีความอ่อนแอนะครับ ฉะนั้นการใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับ สูตรปุ๋ยออสโมโคสของเรานั้นก็จะ ได้แก่สูตร 13 13 13 นะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ ก็จะมีนะครับหาซื้อกันมาใช้นะครับ อันที่ 4 ก็จะเป็นขุยมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ ขุยมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ ก็ บางคนก็จะบอกว่ามีการแช่น้ำนะครับ ข้ามคืนหรือ 2-3 วันก็ค่อยเอามาใช้ได้นะครับ บางคนก็แนะนำให้เอาปุ๋ยขุยมะพร้าวนั้นเอามาใช้เลยนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็ไม่ได้มี มี เขาเรียกว่าก็ไม่มีผลกระทบต่อต้นไม้มากนักเท่าไหร่นะครับ การที่ มีคนบอกว่าการใช้ปุ๋ยมะพร้าวนั้นเลยนะครับ อาจทำให้ส่งผลต่อระบบราก เพราะว่าใน ขุยมะพร้าวมีสารชนิดหนึ่งที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ดังนั้น ก็ควรแช่น้ำไว้ก่อนก็ดีนะครับ บางคนก็รีบนะครับ โดยเอาขุยมะพร้าวผสมกับดินก้ามปูเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ต้นไม้นั้นไม่เจริญเติบโตได้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับในจานรองนะครับที่ เราได้ นะครับใส่ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความชุ่มชื้นกับต้นไม้นะครับ ให้เพื่อเกิดความชุ่มชื้นกับต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใดๆนะครับ ที่มีเมล็ดที่อยู่ใน กระถางนะครับ ก็จะเติบโตนะครับ รวมกันนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ สิ่งสำคัญเหล่านี้นะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ในการที่จะให้ต้นบอนสีของเรานะครับ มีการเจริญเติบโตงอกงามขึ้นนะครับ ลักษณะของต้นบอนสีนะครับ จะเจริญได้ดีนะครับ ในอุณหภูมิที่คงที่นะครับ ชอบอากาศร้อนและชื้นนะครับ ไม่ชอบแฉะนะครับ ดังนั้นการที่ใส่ถุงอบนะครับ จึงมีความจำเป็นในการที่จะให้อุณหภูมิคงที่นะครับ อุณหภูมิร้อนนะครับ บวกกับอากาศชื้นที่มีน้ำนะครับ ดังนั้นการที่ใส่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็รัดปากถุงนะครับ อาจจะ ทำให้ไอน้ำที่อยู่ในถุงนะครับ ระเหยขึ้นมาแล้วก็มีการหมุนเวียนนะครับทำให้ต้นไม้ของเรานั้น มีการเจริญเติบโตนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็ อีกหนึ่งหลอดนะครับ ที่รอกำลังเจริญเติบโต น่าจะใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ต้นนี้นะครับ หลอดนี้นะครับ หลอดนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ น่าจะเป็นต้นที่ หลอดใหญ่นะครับ ผมว่าใบสวยนะครับ ใบทศกัณฐ์ นะครับสำหรับต้นไม้นะครับ ถ้าได้เลี้ยงเองนะครับ ก็จะรู้แล้วก็ รู้วิวัฒนาการของต้นไม้ แล้วก็ทำให้เรานั้นได้ศึกษาหาความรู้ในการดูแลต้นไม้ในแต่ละต้นเป็นอย่างดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ข้อมูลของเรานะครับสำหรับการอัปเดตต้นบอนสีทศกัณฐ์ของเรานะครับ สวยมากใบใหญ่นะครับ ต้นนี้นะครับก็ได้มานะครับ เป็นต้นแรกเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ต้นบอนสีต้นนี้ ในอายุ 1 เดือนนั้นจะเป็นยังไงนะครับ จะเพิ่มใบไหมนะครับ ใบมีการเจริญเติบโตไหม หรือใบจะมีขนาดใหญ่ไหมนะครับ กัดสีเมื่อไรนะครับ ก็ขอให้นะครับกด Subscribe ไว้นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องนะครับ Tree Garden นะครับ เป็นช่องน้อยๆนะครับ เพิ่งจะเริ่มเข้า วงการบอนสีนะครับ ก็ขอให้ กด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมพบกับช่องได้ใหม่นะครับ หรือโอกาส พบกับช่องนะครับ พบกับการรีวิวต่างๆได้ใหม่นะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ จะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะนะครับ จนถึงบอนสีนั้นบอนสีทศกัณฐ์นั้นกัดใบนะครับ กัดสีนะครับ ต้นนี้สวยมากเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับช่อง Tree Garden วันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ